ล่าสุดไอจีทิมพิธากลายเป็นแบบนี้ไปแล้วหลังประกาศได้นายกคนที่สามสิบกลายเป็นแบบนี้แล้วหลังประกาศได้นายกประกาศได้นายกคนที่สามสิบของประเทศไทยไปแล้วล่าสุดอินสตาแกรมของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแบบนี้ไปแล้วเรียกได้ว่ามีการออกมาประกาศชัดเจนแล้วสำหรับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยนั่นก็คือนายเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยผ่านมติที่ประชุมรัฐสภาโหวตให้นั่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเห็นชอบ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียงและงดออกเสียง แปดสิบเอ็ด เสียงจาก เจ็ดร้อยห้า เสียงล่าสุดอินสตาแกรมของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้มีการลบสเตตัสสถานะโปรไฟล์ใน ไอ จี ส่วนตัวจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย เป็นสถานะนักการเมืองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกทั้งก่อนหน้านี้จากกรณีนายเศรษฐาทวีสินได้นั่งแท่นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยไปแล้วโดยก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำฟ้องผู้ตรวจการแผ่นดินกรณีมติรัฐสภาห้ามเสนอชื่อแคนดิเดตนายกซ้ำส่งผลทำให้เสนอชื่อของทิมพิธา โหวตเป็นนายกซ้ำไม่ได้โดยศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาคดีที่สำคัญและเป็นที่สนใจการพิจารณาที่ต่อ ยี่สิบสี่ทับสองห้าหกหก ผู้ตรวจการแผ่นดินวงเล็บผู้ร้องส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ว่า กรณีรัฐสภาวงเล็บผู้ถูกร้องมีมติความว่าการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีวงเล็บนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบในรอบที่สองเป็นญัตติทั่วไปต้องห้ามเสนอญัตติซ้ำอีกตามข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สี่สิบเอ็ด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล่าสุดทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดกลางไอจีโดยได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวน้องพิพิมพร้อมกับเขียนแคปชั่นสุดซึ้งระบุว่าขอบคุณที่ตามพ่อไปทุกที่ภูมิใจในตัวลูกมากครับท่ามกลางคนเข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจกันอย่างเป็นจำนวนมากรวมถึงกดไลค์กว่า สองจุดเก้า แสนครั้งเลยทีเดียว